สวัสดีนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับมาทำ dashboard นะครับ โดยโปรแกรมที่จะใช้ในวันนี้ก็คือ Google Data Studio นะครับ หรือว่าที่เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Looker Studio นั่นเองนะครับ ของทาง Google เดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้งานตัวนี้กันนะครับ เพื่อ build ข้อความที่เป็น text นะครับ ให้อยู่ในรูปแบบรูปภาพหรือว่ากราฟนะครับ เพื่อนำเสนอผู้บริหารหรือว่า เพื่อนำเสนอให้ลูกค้าดู เป็น dashboard แบบเท่ๆ สวยๆ เลยนะครับ เพื่อง่ายต่อการ ดูข้อมูลภาพรวมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำกันตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะครับ จนได้ dashboard แล้วก็นำไปแชร์ต่อกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับใช้งานฟรีนะครับ เจ้าตัว Looker Studio ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันก่อนนะครับ ตรงนี้ผมมีข้อมูล demo นะครับ ก็คือข้อมูลโควิด -19 นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมตั้งชื่อก่อน โควิด -19 อยู่ใน Google Sheet นะครับ ตรงนี้ก็จะมีรหัส วันที่แล้วก็วันที่แจ้ง เพศ อายุ หน่วยประเทศจังหวัด แล้วก็ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นกับบุคคลคนนั้นนะครับ ตรงนี้เป็นข้อมูลสมมุติขึ้นมานะครับ ไม่ได้มีเจตนาที่จะ ไม่ดีไม่ร้ายแต่อย่างใดนะครับ ตรงนี้คือข้อมูลที่สมมุติขึ้นมานะครับ โอเค ก็จะมีข้อมูลลักษณะประมาณนี้ครับ จะมีบางข้อมูลที่มันแหว่งแหว่งไปนะครับ ตรงเนี้ยอย่าง Thailand มันก็จะมีข้อมูลไม่ครบนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทำ dashboard กันแบบง่ายๆเลย เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับ แบบง่ายๆ ส่วน Data เราก็จะทำให้มัน clean clean แบบนี้เลยนะครับ ส่วนอันไหนไม่มีถ้าความเป็นจริงเราต้อง clean มันก่อนนะครับ ก็คือใช้ค่าเฉลี่ยหรือว่าเติมให้มันครบทุกช่องนะครับ เพื่อความสมบูรณ์ของ dashboard หน้าตาของเราไม่งั้นมันจะมีค่า null นะครับ ก็คือค่าว่างนั่นแหละ จะทำให้ dashboard เรา ไม่สวยนะครับ แล้วก็ มีความไม่เป็นมืออาชีพนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ข้อมูลที่มันว่างๆอยู่ตรงนี้ให้ เรียบร้อยนะครับ ให้เต็ม โอเค แต่ผมจะไม่ใส่นะครับ เพราะว่า มีข้อมูลเยอะนะครับ ประมาณ 15,000 ข้อมูลนะครับ โอเค อย่างแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Looker Studio เลยนะครับ เราก็พิมพ์ไปที่ Google เลยนะครับ Looker Studio แล้วก็คลิกเข้ามาอันแรกเลยนะครับ คลิกเข้ามาแล้วก็ล็อกอิน Gmail Google ของตัวเองให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อล็อกอินเรียบร้อยแล้วสังเกตทางขวานะครับ เราก็จะ ใช้ Account นี้ตลอดนะครับในการสร้าง แล้วมันก็จะเซฟให้อยู่บนคลาวด์นะครับ รอบหน้าเราเข้ามาแล้วก็ล็อกอิน Gmail เดิมนะครับ งานของเราก็จะอยู่เหมือนเดิม ให้เราคลิกไปที่ว่างเปล่าเลยนะครับ คลิกเข้ามานะครับ ตรงนี้เขาก็จะให้เรา import data ของเรานะครับ ว่า Data ของเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ ตรงแพลตฟอร์ม Looker Studio เนี่ยมันก็สามารถนำเข้า Data ได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Sheet นะครับที่ฮิตกัน AppSheet BigQuery SQL MySQL Server ก็ได้นะครับนี่ MySQL YouTube Analytics นะครับ ก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็มีอีกPartner Connection อีก 800 กว่า Connection เลยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถมาดูเพิ่มเติมได้นะครับ ในการนำเข้าข้อมูลต่างๆ นี่เยอะแยะมากมายครับ แต่ในคลิปวิดีโอนี้เราจะใช้เป็น Google Sheet นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Google Sheet เลย แล้วก็เลือกชีตที่เราสร้างไว้นะครับ ก็คือ DB COVID 19 นะครับ อ่ะ ผมคลิกมา แล้วก็จะใช้แถวแรกเป็นส่วนหัว โอเค รวมเซลล์ โอเคครับ คลิกเพิ่มเลย ผมพูดติดๆขัดๆไปก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าเพิ่งหายป่วยแล้วก็รีบอัดคลิปเลยนะครับ Looker Studio การสร้าง dashboard เนี่ยมีเพื่อนๆ ทักเข้ามาถามผมหลังไมค์ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับสำหรับคอร์สเรียนนะครับว่าพี่มีคอร์สเรียนแบบแนวๆนี้อีกไหมนะครับ ผมก็บอกว่าโอเค ไม่มีคอร์สเรียนหรอกครับ แต่เดี๋ยวผมลงให้ฟรีเลยนะครับ รอติดตาม โอเค กลับมาที่ dashboard ของเรานะครับ เมื่อ Import เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเจอหน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมีคอนโซลทางด้านบนสไตล์ Google นะครับ ทางขวาก็จะเป็นการจัดการของ Object ที่เราเลือกตรงนี้ เดี๋ยวเราตั้งชื่อก่อนนะครับ รายงานโควิด 19 อ่ะแบบนี้ก็ได้นะครับ ภาษาไทย เดี๋ยวผมจะลบตารางนี้ออกไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นตารางเริ่มต้นของเขานะครับ ทางเรามาดูทางด้านบนก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเพิ่มหน้านะครับ เมื่อเราคลิกมันก็จะเพิ่มอีกหน้าหนึ่งก็ตามเลยนะครับ นี่เพิ่มข้อมูลก็คือ import ข้อมูลชีตที่ 2 หรือว่าแหล่งข้อมูลอื่นเข้ามาเพิ่มได้นะครับ อันนี้เป็นเพิ่มแผนภูมินะครับ นี่แหละที่เราจะใช้กันนะครับ ก็จะมีตารางสรุปสถิตินะครับ แบบ total แสดงจำนวนเพศของผู้ติดเชื้อทั้งหมด เพศหญิง เพศชาย หรือว่าจำนวนจังหวัดที่ติดเชื้อนะครับ นี่แล้วก็มีอนุกรมเวลานะครับ กราฟแท่ง กราฟพาย Google Map กราฟเส้นนะครับ แผนภูมิกระจาย แล้วก็Sankey แล้วก็มีมาตรวัด Waterfall นะครับ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ แต่ในวันนี้เราจะใช้อยู่ 4-5 ตัวนะครับ อาจจะไม่ได้ใช้ทั้งหมด อยากให้เพื่อนๆมีพื้นฐาน แล้วก็รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็สามารถนำเครื่องมือตรงนี้ไปประยุกต์ใช้เข้ากับไอเดียของตัวเองนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเรขาคณิตนะครับ pie Radar chart Sunburst chart อ๋อ โอเคครับ ตรงนี้เราอาจจะไม่ได้ใช้นะครับ พวก sunburst โอเค เดี๋ยว ดูในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นการควบคุมนะครับ หรือการฟิลเตอร์ต่างๆ ตัวกรองกำหนดล่วงหน้าช่วงทำเครื่องหมายแท็บเลื่อน ตรงนี้ก็เราจะได้ใช้กันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาใช้แบบเลื่อนลงให้เลือกจังหวัดนะครับ ที่เราต้องการจะดูหรือว่าเลือกเพศหญิงเพศชายนะครับ เพื่อให้ ข้อมูลตรงนั้นนะเปลี่ยนไปตามที่เราเลือกนะครับ ตรงนี้ก็ URL ฝังนะครับ เราสามารถฝังพวก embed ได้นะครับ อย่างเช่นคลิป YouTube หรือว่าลิงก์ Google Form ต่างๆ แล้วก็เอามาวางได้นะครับ ตรงนี้ ฝัง URL ตรงนี้ก็จะนำเข้ารูปภาพแล้วก็ข้อความเส้น รูปร่างวงกลมสี่เหลี่ยมตรงนี้ ธีมและ Layout ตรงนี้ก็สามารถปรับแต่งได้นะครับ สามารถเลือกได้ การจัดวางสามารถตั้งค่าหน้ากระดาษได้นะครับนี่ไซส์ แบบสีแนวนอนแนวตั้งเลือกได้หมดเลยนะครับสำหรับความกว้างเท่าไหร่ความส่วนสูงเท่าไหร่นะครับ เราสามารถตั้งค่าหน้ากระดาษได้ตามสบายเลยนะครับ ตรงนี้ผมจะข้ามไปก่อนนะครับ ผมก็จะเอา default นี่แหละ ทีนี้นะครับเราจะสร้าง ป้ายกันก่อนนะครับ ผมอาจจะเอาเป็นรายงาน ผู้ติดเชื้อ โควิด 19 ง่ายๆนะครับ พอเป็นไอเดีย ใส่พื้นหลัง ตรงนี้มันก็จะเป็นภาษาไทยนะครับทำให้เพื่อนๆทุกท่านเนี่ยเรียนรู้ได้ไว มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าไม่ต้องไปนั่งแปลภาษานะครับ ภาษาไทยมันก็ตรงตัวเลยนะครับ เทสีพื้นหลังสีตัวอักษร โอเค เอาไปไว้ขวาบน แบบนี้นะครับ รายงานผู้ติดเชื้อโควิด -19 ต่อไปนะครับผมก็จะ เอา total มาเล่นก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาลงมือเลยนะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาคลิปจะได้ไม่ยาวจนเกินไปด้วยนะครับ ต่อไปนะครับผมจะเอา total มานับจำนวนผู้ป่วยทั้งหมดที่ผมมีในฐานข้อมูลนะครับ ผมก็ไปที่แผนภูมิแล้วก็เอา total มานะครับ สรุปสถิติวางลงไป ปึ๊บ ผมก็มีผู้ป่วยทั้งหมด อยู่ 14,999 นะครับ นี่ผมก็เอา record เขามา ใส่ใน matrix เลยนะครับ record เขานะครับก็คือ เขามันก็บอกอยู่แล้วครับว่ามันนับจำนวน record ก็ตรงตัวเลยครับใช้ได้ครับผมก็เปลี่ยนชื่อตรงนี้ จำนวนผู้ป่วย จำนวนผู้ป่วยทั้งหมด แบบนี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนชื่อก็คือคลิกตรงดินสอตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ไปเลยชื่อนะครับ แล้วก็ปรับแต่งเราให้คลิกมาที่ Object ที่เราต้องการ แล้วก็ไปที่รูปแบบนะครับ จัดกลาง ใส่สีพื้นหลัง สี ใส่ขอบ โค้งๆหน่อยแบบนี้นะครับ ตัวหนังสือใหญ่ๆหน่อย โอ้ใหญ่เกิน โอเคนะครับ ผมก็ได้ total ของจำนวนผู้ป่วยทั้งหมดแล้ว ทีนี้ผมจะ ทำซ้ำนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมจะ ให้แสดงเฉพาะเพศชายนะครับ ผมอยากรู้ว่าเพศชายของ ผู้ป่วยทั้งหมดเนี่ยมีกี่คนนะครับ แล้วก็เพศหญิงของผู้ป่วยทั้งหมดเนี่ยมีกี่คนนะครับ ผมจะแยกชายหญิงไปเลยนะครับ วิธีการนะครับ ก็เราก็จะใช้เพศนั่นเองนะครับ เราก็ลากเพศเข้ามาทางขวามือนะครับ ลากเข้ามาใส่ แทนเมทริก ก็จะเห็นว่ามันก็จะนับได้แค่เพศชายกับเพศหญิงนะครับ ก็คือมี2อัน ที่มัน unique หรือว่าไม่ซ้ำนะครับ มันก็จะนับได้แค่2 วิธีการนะครับ เทคนิคนะครับ ที่เราจะให้มันนับเฉพาะเพศชายเนี่ย เราก็เลื่อนลงมานะครับ ดูดีนะครับ เลื่อนลงมาทางด้านล่าง แล้วก็ดูไปที่ตัวกรองตรงนี้นะครับ คลิกไปเพิ่มตัวกรอง ตรงนี้อาจจะตั้งชื่อว่าชาย ตรงนี้เลือกช่องเป็น อะไรนะ เพศ โอเคครับ เราก็เลือกเงื่อนไขเป็นเท่ากับ ถ้าเท่ากับชาย เราก็พิมพ์ไปนะครับ กดบันทึก ถ้าข้อมูลเพื่อนๆเป็นอันอื่นก็พิมพ์ให้ตรงด้วยนะครับ เพราะว่าเงื่อนไข condition ตรงนี้เท่ากับเท่านั้นนะครับ ไม่มีแบบ ลืมตกสระอา ตกสระอะอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ต้องแบบเหมือนเป๊ะ 100% นะครับ เพราะว่า เท่ากับเท่านั้น เท่ากับค่านี้เท่านั้นนะครับ โอเค ชายปุ๊บก็คลิกบันทึก เพื่อให้มันกรองเฉพาะชาย ทีนี้มันก็จะเหลือ1แล้ว โอเค ให้เราคลิกไปตรงดินสอตรงนี้นะครับ เมื่อเหลือ1แล้วนะ คลิกปุ๊บ ให้มันนับจำนวน ไม่ต้องนับจำนวนที่ไม่ซ้ำ มันก็คือ1นั่นแหละ ถ้ามันไม่ซ้ำ เพราะฉะนั้นนับจำนวนทั้งหมดของเพศชาย ปุ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะได้ 5,881 ตรงนี้นะครับ เราก็ตั้งชื่อไป เพศชาย ปุ๊บ เห็นไหมครับ ได้แหละ เพศชาย ทีนี้ ทำซ้ำอีกอันหนึ่ง ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ สร้างตัวกรอง ทีนี้เราจะเอาเป็นเพศหญิง เอาเพศเข้ามา เพิ่มตัวกรอง แล้วก็สร้างตัวกรอง หญิง เลือกช่องเป็นเพศ เงื่อนไขเท่ากับหญิง กดบันทึก ก็จะเหลือ1โอเค ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นให้มันนับจำนวนแทนไม่ซ้ำนะครับ เพศหญิง เห็นไหมครับ เราก็จะแยกแล้ว ทีนี้เพศชาย 5,881 เพศหญิง 8,584 นะครับโอเค มันอาจจะไม่ครบยอดรวม 14,999 นะครับ เพราะว่ามันมี Data อย่างที่ผมได้บอกไปตอนแรกนะครับ เพราะว่ามันจะมีบาง record ที่ไม่ระบุเพศชายหรือหญิงนะครับทำให้ข้อมูลมันไม่เท่า 14,999 นะครับโอเค เข้าใจตรงกันนะครับ เวลานำไปใช้งานจริงก็อย่าให้มีค่าว่างนะครับสำหรับข้อมูลหลังบ้านของเราก็พยายามทำให้มันเต็มให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็ประมาณ 99% หรือ 100% เลยก็ดีนะครับ โอเค ทีนี้นะครับเมื่อเราแยกประเภทชายหญิงจำนวน total ได้แล้ว เราจะมาทำอะไรต่อนะครับ เราจะเอากราฟวงกลมมาเล่นบ้างนะครับ อันนี้ง่ายๆครับ ก็เราก็ไปที่แผนภูมิแล้วก็เอาพายมา วางลงไป แล้วก็แยกเพศชายหญิง เห็นไหมครับ แยกชายหญิง ตรงนี้เขาก็แยกให้เราเรียบร้อยแล้ว นี่เห็นไหมครับ มันจะมีค่าว่างก็คือ 534 534 นะครับ เพราะว่าข้อมูลมันไม่ perfect นะครับ ถ้า perfect ก็จะมีแค่ชายกับหญิงอย่างเดียวนั่นเองโอเคนะครับ ทีนี้ผมจะไว้ตรงไหนดี เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ทีนี้นะครับผมก็จะเอาตารางมาใส่ทางด้านล่างให้เต็มนะครับปึ๊บเพื่อแสดงตารางธรรมดานี่แหละนะครับ เพื่อแสดงข้อมูลต่างๆนะครับ ผมก็จะดึงให้เต็มเลยผมก็จะเอารหัสมานะครับ ผมเอาออกไปก่อน รหัสมาวางในมิติข้อมูลอันที่1ก็วันที่ลงประกาศอันที่2เพศอันที่3จังหวัดอันที่4อายุ แล้วก็ความเสี่ยงนะครับ ผมก็จะเอา record เขาออกไปนะครับ ผมไม่ให้มันนับ แล้วก็จะเอาจำนวนหน้ากับจำนวนแถวออกไปด้วย ให้เราคลิกมาที่รูปแบบนะครับ คลิกไปที่ตารางแล้วก็คลิกไปที่รูปแบบ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เอาหมายเลขแถวออก แล้วก็ แสดงเลขหน้าออกปุ๊บ ก็จะได้โล่งๆแบบนี้เลยนะครับ สามารถขยับตารางได้ครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ พอผมได้ตารางเรียบร้อยแล้ว เราก็แต่งได้นะครับตรงนี้ แต่ผมจะไม่ได้แต่งอะไรนะครับเพราะว่าผม ไม่รู้จะแต่งอะไร สามารถจัดกลางจัดอะไรได้นะครับ ตรงนี้ แบบนี้นะครับ ทีนี้ผมจะเล่นกับเงื่อนไขละ ผมอยากรู้ว่าถ้า ผู้ป่วยที่มีอายุต่ำกว่า 25 ปีเนี่ย ให้มันไฮไลท์สีแดงนะครับ เพราะว่ามีความเสี่ยงสูงนะครับ สมมุตินะครับ อันนี้ข้อมูลสมมุติ อาจจะเป็น 13 ปีหรือ 15 ปีหรือ 10 ปีต่ำมา อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมจะ demo เป็นต่ำกว่า 25 ปีจะให้ไฮไลท์สีแดงไว้นะครับ เพราะว่า จะค่อนข้างอันตรายแล้ว เราจะได้เห็นข้อมูล Data มากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค ทีนี้ผมก็จะคลิกไปที่ตารางนะครับ แล้วก็คลิกไปที่รูปแบบปุ๊บ เราจะเห็นคำว่าการจัดรูปแบบตามเงื่อนไขนะครับ ให้เราคลิกเพิ่ม จะเป็นสีเดียวหรือสเกลสีก็ได้นะ ผมเอาสีเดียวก่อน เลือกช่อง ผมก็จะเลือกเป็นอายุ เลือกเงื่อนไขเป็นถ้าอายุ เท่ากับไม่เท่ากับมากกว่า น้อยกว่า น้อยกว่าหรือเท่ากับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 25 ผมจะให้ไฮไลท์ช่องอายุเท่านั้นให้เทสีแดง ปึ๊บ แบบนี้นะครับ เพื่อนๆทันไหม สีเดียว แล้วก็เลือกคอลัมน์อายุ เลือกเงื่อนไขน้อยกว่าหรือเท่ากับ แล้วก็ค่า 25 ถ้าต่ำกว่า 25 หรือเท่ากับเนี่ย จะให้มันทำอะไร จะเปลี่ยนสีตัวอักษรหรือว่าจะใส่พื้นหลังสีอะไร ก็เลือกสีแดงปุ๊บ แล้วก็คลิกบันทึก เห็นไหมครับ ข้อมูลในตารางนะครับ ก็จะ แสดงตามเงื่อนไขของเรา ก็คือถ้าต่ำกว่า 25 ปีเนี่ย ก็จะไฮไลท์สีแดง เฉพาะ ช่องอายุนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็จะเพิ่มลูกเล่นให้กับ dashboard หรือว่าตารางของเราได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาใช้งานแผนที่นะครับ แผนที่ Google Map นี่แหละ นี่ผมก็จะเลือกแผนที่รูปโป่ง ง่ายๆครับ อันนี้ เราก็ เอาจังหวัดมาใส่ในสถานที่เลย ปั๊บเข้าไป นี่เห็นไหมครับ ก็จะหมุดลงไปให้เรียบร้อย แบบนี้เลยนะครับ เราสามารถชี้ได้ เราสามารถใส่สีหรือว่าใส่ให้มันแยกสีก็ได้นะครับสมมติจังหวัดเข้าไป ก็จะแยกสีตามจังหวัดแบบเยอะๆแบบนี้เลยนะครับ ขนาดเมทริกซ์สีเคล็ดลับข้อมูล ชายหญิงเราก็สามารถ เลือกได้นะครับ เพิ่มตัวกรอง ได้เช่นเดียวกัน โอเคนะครับแต่ว่าผม อาจจะแบบนี้มันอาจจะ ไม่ค่อยดูไม่ค่อย คลีนเท่าไหร่ผมจะเอาเป็น แผนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะแผนที่แถบสีดีกว่านะครับ ความหนาแน่นแผนที่ความหนาแน่น นี่ ผมว่าน่าจะโอเคกว่าอันนี้ก็แล้วแต่ความต้องการของเพื่อนๆนะครับเราก็จะเห็น ความหนาแน่นของแต่ละพื้นที่นะครับถ้าอันไหนเยอะหน่อยก็จะเป็นสีแดงนะครับก็อันนี้ก็จะเห็นว่าทางภาคกลางหรือว่ากรุงเทพเนี่ยก็จะเยอะหน่อยนะครับ ถ้าเราเอาเพศใส่ลงไปในน้ำหนักจะเป็นยังไง ก็จะ โอเคแบบนี้แหละเราก็จะเห็น ค่าพื้นที่ความหนาแน่นนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะเอากราฟแท่งมาเล่นบ้างนะครับ แท่งแบบ แท่งทางขวาแล้วกัน ผมว่า กระดาษผมจะเล็กอาจจะเล็กไปละ โอเค ทีนี้ผมอยากจะให้แสดง จำนวนผู้ติดเชื้อของ แต่ละจังหวัดโดยแยกตามเพศด้วยนะครับ ผมก็จะเอา จังหวัดไปใส่ในมิติข้อมูลแจกแจง เห็นไหมครับ ผมก็จะได้ข้อมูลแยกตามจังหวัดเรียบร้อยแล้ว ที่เห็นมันว่างๆตรงนี้มันก็คือ เพศมันมี3อันนะครับก็คือค่าว่างอันหนึ่งมันก็เลย เว้นไว้ตรงนี้นิดนึงนะครับโอเคเวลาไปใช้งานจริงๆก็อย่าลืมคลีนข้อมูลด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขยับก่อน ทีนี้ผมจะเอามาตรวัดมาใช้แล้ว ผมจะตั้งเป้าว่าถ้าผู้ป่วยผม 20,000 เนี่ย ถือว่าใกล้ถึงเกณฑ์แล้วนะครับ นี่ผมก็จะเลือกมาที่มาตรวัดทางด้านล่างนะครับ แล้วก็ใส่ลงไป นี่จะเห็นว่าจะมี record เขาประมาณ 15,000 นะครับ ผู้ติดเชื้อ ทีนี้ผมก็จะไปเซตเป้าหมายนะครับ โดยการที่คลิกมาที่รูปแบบแล้วก็เลื่อนลงมาจะเห็นเป้าหมายตรงนี้ ผมจะตั้งเป้าหมายไว้ที่ 20,000 เห็นไหมครับ ก็จะมีเส้นเป้าหมายขึ้นมากำกับตรงนี้แหละ ว่าของเราเนี่ยใกล้จะถึงเป้าหมายแล้วหรือยังนะครับ ก็คือเป้าหมายในทางไม่ดีนะครับ มีคนติดเชื้อเยอะ โอเค ทีนี้เราจะมาใช้งานตัวกรองนะครับ ผมอาจจะวาง layout กราฟผมไม่ค่อยดีขออภัยด้วยนะครับ โอเค ทีนี้เราจะเพิ่มตัวควบคุมละ เราจะใช้ตัวควบคุมแบบไหนดีครับ ความจริงเพื่อนๆลองใช้งานทุกแบบเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ยาก ผมจะสาธิตแค่เป็นแบบเลื่อนลงแล้วกัน คลิกเข้ามา ตรงนี้เลื่อนลงจะ เราต้องการที่จะเลื่อนแบบไหน ถ้าสมมุติเป็นเพศ เราก็สามารถเลือกได้ครับ เพศชายหญิง สมมุติเราเป็นเพศหญิง ปุ๊บ ข้อมูลก็จะเปลี่ยน ทั้งหมด ที่อยู่ในหน้าของเราเนี่ยเป็นเพศหญิงหมดเลย เราก็จะเห็นหมดเลยนะครับ ว่าผู้ติดเชื้อเพศหญิงเท่าไหร่ จังหวัดไหนบ้าง นี่นะครับ ถ้าสมมุติว่าเอาเป็นจังหวัดเอาจังหวัดมาใส่ในช่องควบคุม จังหวัดนะครับ ผมก็เลือกไปที่จังหวัด นครศรีธรรมราช เห็นไหมครับ เขาก็จะเปลี่ยนกราฟทั้งหมดเป็น นครศรีธรรมราชตามที่เราเลือกเลยนะครับ นี่ นครศรีธรรมราชทั้งหมด โอเคนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการสร้าง dashboard แบบ ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆทำตามได้อย่างแน่นอนนะครับ ถ้าดูคลิปจนถึงตอนนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ reset ก่อน นี่นะครับ reset วิธีการแชร์ report หรือว่ารายงานของเราให้กับ เพื่อนๆนะครับ ก็ให้เราคลิกไปที่แชร์ทางขวามือนี้เลยนะครับ คลิกไป เราก็จะเห็นว่าจะมี การคัดลอกลิงก์นะครับ คล้ายๆ Google Drive หรือว่า Google Sheet เลยนะครับ คัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้ แต่ว่าตรงนี้เราต้องเปลี่ยนการ ตั้งค่าก่อนนะครับ เป็นสาธารณะ หรือว่าไม่เป็นสาธารณะนะครับ เป็นสาธารณะปุ๊บ ผู้คนที่มีลิงก์เนี้ยสามารถดูหรือว่าแก้ไขได้นะครับ ดูอย่างเดียว คัดลอก กดบันทึกก่อนนะครับ ค่อยคัดลอก เอาใหม่ กดบันทึกไปละเป็นผู้ดูปุ๊บ คัดลอกลิงก์มาใหม่ ผมจะเอาลิงก์นี้ส่งให้ผู้บริหารนะครับ ก็สามารถวางแล้วก็เปิดดูได้เลย โดยไม่มีเงื่อนไขอะไรนะครับ สามารถดูได้เลย แต่ว่าไม่สามารถแก้ไขอะไรได้นะครับ นี่เห็นไหมทำสำเนานำเสนอ เชิญหรือว่า ดาวน์โหลดรายงานได้นะครับ ตรงนี้ นี่ก็เป็นการแชร์แบบง่ายๆนะครับ หรือว่าเราจะเอา dashboard เนี้ยเราไปฝังลงในเว็บไซต์เราก็ได้นะครับ สำหรับชาว Developer หรือว่าตั้งเวลาก็ได้นะครับ ดาวน์โหลดรายงานเป็น PDF ก็ได้นะครับ ตั้งเวลาจัดส่ง ทางอีเมลก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าเชิญบุคคลอื่นเข้ามา ก็สามารถพิมพ์เข้าไปได้นะครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้รายงานที่ฝังนะครับนี่คลิกเข้ามา เปิดใช้การฝังนี่เราจะเห็นโค้ด iframe 1 ชุดนะครับ ตรงนี้ สามารถเอาไปแปะในเว็บไซต์หรือว่าเว็บองค์กรของตัวเองได้เลยนะครับ โดยจะเอา iframe ตรงนี้ไปใช้งานนะครับสำหรับ ชาว Developer นะครับ โอเคนะครับ ถ้า ชอบเนื้อหาง่ายๆดีๆแบบนี้นะครับ หรือว่าอยากจะ support สนับสนุนกันนะครับ ก็ สามารถกดที่ปุ่ม Super Thanks ได้เลยนะครับ หรือว่าจะสนับสนุนระยะยาวนะครับ ก็สามารถสมัครสมาชิกได้นะครับ ในการสมัครสมาชิกก็จะได้รับสิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใครนะครับ แล้วก็จะมีคอร์สเรียนพิเศษสำหรับสมาชิกระดับ senior ขึ้นไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ในวันนี้นะครับ เนื้อหาที่ผมจะสอนก็มีลักษณะ ประมาณนี้แล้วก็เท่านี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าผมพูดอะไรผิดไปหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับ ผมก็กราบขออภัยทุกๆท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ ในวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ